Since นั่นเองนะ Since กับ for เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ใน tense นี้นั่นเองนะ พี่ได้บอกแล้วว่าออกสอบบ่อยมาก ๆ เลยนะสำหรับเรื่องของ since กับ for นะ Since เนี่ยแปลว่าตั้งแต่นั่นเองครับ ซึ่งใช้กับเหตุการณ์หรือปีพศหรือคศนะ อันนี้พี่ได้แบบคิด tips มาให้จำง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นจำไว้ว่า Since I was young แปลว่าอะไรแปลว่าตั้งแต่ที่ฉันยังเป็นเด็กนั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็น subject บวก verb ช่อง2นะ โอเคป่ะเพราะว่าเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะ จบลงไปแล้วเราเด็กแค่ครั้งเดียว โอเคป่ะ ทุกๆปีก็ผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะแก่ขึ้นเรื่อยๆอะนะ ต่อไป since ใช้กับปีพศและคศ since 2010ตั้งแต่ปี 2010 นั่นเอง ต่อไป for เนี่ย for แปลว่ามาเป็นเวลาจุดๆปีแล้วนะ อย่างเช่น for 1 million years แปลว่ามาเป็นเวลา 1 ล้านปีแล้ว หรือว่า for several years ตรงนี้แหละนะ several แปลว่าหลายนั่นเองครับ for several years เนี่ยก็จะแปลว่ามาเป็นเวลาหลายปีแล้วนั่นเองนะ อย่างเช่น for 20 years ก็คือมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วเห็นปะ for เนี่ยใช้กับจำนวนนั่นเองครับง่ายๆ หลักการจำง่ายๆ ก็คือจำว่า for เนี่ยใช้กับจำนวน since จะใช้กับเหตุการณ์หรือปีพศแค่นั้นเองนะ for แปลว่ามาเป็นเวลาจุดๆ since แปลว่าตั้งแต่นั่นเอง